สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องของ Lion Camper Thailand นะคะ
วันนี้เราอยู่กันที่งาน
จุดกางเต็นท์ครั้งที่หก
ชื่อเต็มชื่อเต็ม
จุดกางเต็นท์ครั้งที่หกไง
ชื่อเต็ม มันมีอะไรนะมหกรรมจุดกลางเต็นท์ใช่ป่ะ <laughs> จุดกลางเต็นท์งานโยก <laughs> ของกลุ่มจุดกลางเต็นท์นะครับนะ
ใช่ค่ะ ของกลุ่มพี่สุทัศน์กับพี่มะเหมี่ยว
ใช่วันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้เรามาจัดบูธกันที่งานนะคะ เอาตัวเทรลเลอร์มาโชว์ แล้วก็ตัวเต็นท์หลังคาของเรามาโชว์ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศของบูธเรากันก่อนนะคะ
ใช่
นี่ทุกคนเรามีหมวกขายด้วยนะ <laughs> ขายหมวกก่อน บูธนี้จะเป็นหมวกของเราจะมีหมวกสีต่างๆตามนี้เลย มีทั้งทรงของผู้ชายและทรงของผู้หญิงนะคะ มีหมวกมีเสื้อแล้วก็นี่ค่ะ มีแก้วของ Lion Camper ด้วยนะ นี่ค่ะจะเป็น เทรลเลอร์อันไหนคะ <laughs> นี่จะเป็นงานของเราที่เราทำนะคะ เราเอามาให้ลูกค้า เราขนมาดูให้ลูกค้าดูได้ไม่หมด เราก็เลยทำเป็นรูปมาแล้วนี่ก็คือเทรลเลอร์ ที่เรา ทำขึ้นมา อันนี้นะคะ เทรลเลอร์ของเรา เราบิ้วช่องเก็บของเพิ่มขึ้น เพื่อขนของได้มากขึ้น
ใช้งานได้จริงและใช้งานได้เยอะมาก
เนี่ยค่ะ เราต่อเราทำสูงขึ้นเนาะ ก็เก็บด้านบนก็สามารถวางของได้อีกนะเนี่ย
ใช่แล้วก็ข้างบนเนี่ยวางของได้อีกแล้วก็ถัดไปก็คือช่องพัดลมระบายอากาศบนหลังคานะครับแล้วก็เป็นชุดแผงโซลาร์เซลล์ด้านบนนี้นะครับ ก็คือคันนี้จบเลยแล้วครับพร้อม
แล้ว
ออนิ่ง
เรามาดูที่เก็บของกันก่อน
อืม
<laughs> นี่ด้านบนเราแยกเป็นสองชั้นด้วยนะ เราดีไซน์ให้เป็นสองชั้นสามารถเก็บของได้เยอะขึ้น
ชั้นล่างเก็บพวกอุปกรณ์แคมป์
บนเสื้อผ้าเราเลย
เก้าอี้ชักโครกสุขภัณฑ์อะไรพวกนี้ส่วนชั้นบนเป็นเสื้อผ้า อ่ะ
ส่วนด้านในเปิดออกมา นี่ค่ะ ที่นอนของเรา ด้านในเราทำตัวกล่องใส่เก็บของด้านบนสองด้านเพิ่มมากขึ้น เอาไว้เก็บพัดลมเก็บอะไรได้หมด ส่วนพัดลมแบบด้านในเนี่ย เราเปิดแล้วลมมันก็จะเข้ามาเลย เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังเนี่ยเราบิ้วไม้เพิ่ม อันนี้ของเยอะนิดนึง ก็คือเราบิ้วไม้เพิ่มชั้นบนวางของได้ ตรงส่วนของนี้ด้านนี้จะเป็น ช่วงของแบตเตอรี่บวกกลุ่มปุ่มเขาเรียกนะระบบไฟ
ชุดระบบไฟ
ชุดระบบไฟนะคะ
ตอนนี้กำลังชาร์จอยู่
นี่ตรงนี้ก็คือ ที่เก็บช้อนส้อม แยกเลยตรงนี้ก็เป็นที่ไว้ของ ส่วนอีกด้านหนึ่ง ตัวนี้นะคะ จะเป็น ที่วางเตา ซึ่งที่วางเตาของเราเนี่ย สามารถพับเก็บได้ ผัดผัดทอดทอดเก่งๆ
ของเราเป็นเตาแก๊สสองหัวนะครับ มีทั้งหมดสองหัว
ใช้สองหัวไปเลยจุกๆไปกันหลายคนจะได้ไม่ต้องแย่งเตากัน
โอเค ใช่ และ ที่สำคัญสินค้าใหม่ของเราครับ
ฮะ
สินค้าใหม่ของเราอ้อเดียวนะ เดี๋ยวให้ดูฝาท้ายก่อน
เดี๋ยวมาดูด้านท้ายก่อน
อ่า ฝาท้ายเราทำทรงใหม่นะครับ
ดูป้าย เท่กว่าเดิม
นี่ทรงมันจะนูนออกมาข้างหลังนะครับ มันจะนูนออกมานะครับ ก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้เลย
สไตล์อเมริกันเท่ๆ
ใช่ มา ต่อเลย ที่สำคัญสินค้าใหม่ของเราคือออนิ่ง
ออนิ่งสามร้อยหกสิบด้านบนนี้เลยนะคะ
นี่เลยครับ
มันกว้างมาก
รอบๆไปเลยครับใหญ่ๆ อันนี้ไซส์ใหญ่เลยนะครับสองเมตรห้าสิบนะครับ เป็นออนิ่งสามร้อยหกสิบองศา
ใช่
ป่ะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าไฟเนี่ยเขามีมาให้ทุกทุกทุกแขนเลยนะ เนี่ยเป็น แอล อี ดี เส้นยาวเลยครับ
ให้ดูอันนู้นก็ได้
เนี่ยมีทุกแขนเลยนะครับ ส่วนขาตั้งก็มีให้ทุกแขนเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้เอาลง เพราะว่าแขนมันแข็งอยู่แล้ว
เราจะเอาลงก็ได้ไม่เอาลงก็ได้ถ้าสมมติช่วงลมแรงๆเราก็ตั้งค่ะตั้งให้ลมแรง
ใช่ เดี๋ยวให้ดูภาพมุมบนนะครับสำหรับออนิ่งตัวนี้นะครับ
ตัวงานออนิ่งของเรานะคะจะเป็นงานนำเข้าแต่เป็นเกรดพรีเมียมอลูมิเนียมผ้า เป็นพรีเมียมหมดเลย แล้วในส่วนของ ตัวนี้สามารถต่อเป็นห้องเสริมได้ด้วยก็คือเราทำมีเตรียมไว้ทำห้องเสริมได้ด้วย วันนี้นะคะเต็นท์ที่เราเตรียมมาก็จะมีทั้งหลังคาอ่อนและหลังคาแข็งนะคะที่เตรียมมาจะเป็นหลังคาแข็ง เอ บี เอส แล้วก็หลังคาอ่อนไซส์ สีแดงสีส้มสีดำ ด้านนี้จะเป็นไซส์ หนึ่งจุดหก ที่เราเอามา ส่วนตัวนี้จะเป็นเต็นท์หลังคาแข็ง เอ บี เอส นะคะป๊าป๊า บันไดดำ all black สีดำทั้งหมดเลย ไปค่ะชมบูธเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในงานกับบูธพี่ๆคนอื่นๆแบรนด์อื่นๆนะคะ ด้านข้างนี้จะเป็นแบบบูธของ มีแคมป์แอนด์คาเฟ่อ่ะไปไหนแล้ว <laughs> มีแคมป์แอนด์คาเฟ่นะคะอันนี้บูธเพื่อนบ้านเราจะขายเกี่ยวกับอุปกรณ์แคมป์เก้าอี้พัดลมหรือว่าไฟฉายตอนนี้คืองานดีมากเลยนะเพราะว่าตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นลดราคาด้วย
อืม
แล้วก็มีน้ำให้ดื่มฟรีด้วย
ใช่
มาค่ะเดี๋ยวซิว่าเรามาเจอใครเนี่ย ตรงนี้จะเป็นบูธของ Thailand Outdoor นะคะ ของพี่ตู้พี่ประมุข ซึ่งเป็นแบรนด์เต็นท์อ่าขายเกี่ยวกับอุปกรณ์แคมป์ทั้งเต็นท์พื้นทั้งอุปกรณ์ต่างๆเลยของ Thailand Outdoor นะคะ
จัดพ็อปสวยมาก
อันนี้จะมีร้าน ร้านกาแฟสโลบาร์ด้วย <laughs> นี่ค่ะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนิดนึงค่ะพี่ <laughs> นี่จะเป็นกาแฟสโลบาร์
เดี๋ยวชงให้แก้วหนึ่งครับ รับอะไรเป็นอะไรดี
อ๋อ
หนึ่งก็
มาค่ะเรามาอันนี้เราได้โกโก้แล้วพี่เขาให้โกโก้ตอนนี้จะมีพวก เขาเรียกว่าอะไรนะปะเตาแก๊ส ตางๆมีพร้อมมีขายด้วย
มีพ็อป่พ็อป อ่า นี่สนใจเต็นท์พื้นนะครับนี่ติดต่อมาที่นี่เลยครับ
พี่ตู้ประมุก นี่เรามาเจอพี่ตู้ เป็นของ Thailand Outdoor อันนี้กำลังเหลาอะไรคะพี่
ช้อนไงออกมาเป็นอย่างนี้ได้
อ๋อช้อนไม้
ใช่ครับ
เป็นงาน custom ใช่ไหมพี่
ช้อน ดี ไอวาย นะครับนี่เอ้ยเป็นช้อนงาน handmade handmade handmade
นี่นี่
นั่งเหลากันสดๆที่
คนเหล่า
นี่ครับ
งานเลย
อันนั้นเหลาจนเสื้อผ้าหมดไม่มีใจไม่มีเลย
<laughs>
อ่ะ พื้นทั้งหมด
ถ้าสนใจสนใจเต็นท์พื้นก็ติดต่อมาที่
Thailand Out เพจ Thailand Outdoor ใช่ไหมคะพี่เพจ
ใช่
Thailand Outdoor นะคะ ติดต่อได้เลย สนใจเต็นท์พื้นแบบไหนพี่
ใช่พี่เขามีเต็นท์ให้เลือกหลายอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์พื้นพี่หมูมีอะไรบ้างเต็นท์พื้น
โอ้ย
อุปกรณ์แคมปิ้งทั้งหมด
เต็นท์มีดเตาตะเกียงเฟอร์นิเจอร์โต๊ะเก้าอี้เสื้อผ้า รองเท้าเป้เดินป่า
อืม ค่ะ
หมดทุกอย่างที่นึกออกนะ
<laughs> อยากได้อะไรนึกถึง Thailand Outdoor เลยเกี่ยวกับแคมปิ้งอ่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่เคยมีคนบอกว่าหนีออกจากบ้านนะมีอะไรออกจากบ้านก็มาซื้อทุกอย่างออกไปใช้ชีวิตได้เลย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวบรรยากาศทั้งบูธอื่นๆด้วย
ทาน ใช
อ่าเดี๋ยว่พาไปชม
ขอบคุณค่ะพี่
ครับครับผม
บรรยากาศบูธอื่นๆกันนะครับ
รถเข็นก็มี สวัสดีค่ะ อะไรคะพี่ สวัสดีค่ะพี่เสก
บันบันไดลงทางนี้ให้ถอยหลังเข้าใช่ไหม ถอยหลังเข้านี่เลย